กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเรา ยกตัวอย่างเหรียญมา1ชนิดนะครับ เป็นชนิดละ5 บาทนะครับ ซึ่งมียอดผลิตออกมาที่ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ราคาที่ประเมินไว้นั้นก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับ เหรียญ กษาปณ์ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งสั่นให้กับช่องของเรานะครับ เพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจนะครับในการ หาข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ มาดูกันที่เหรียญแรกนะครับ เป็น เหรียญชนิด 5 บาทนะครับ ปีพุทธศักราช 2535 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่ ถือว่ามียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะครับ แต่ก็ ยังถือว่าหายากนะครับ เหรียญชนิดนี้ครับไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ คิวโปนิกเกิลนะครับ สอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองคุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ชิดขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูป เก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็นพระอุโบสถ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ 2535 นั่นเองนะครับ สำหรับด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2535 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 48 ล้านนะครับ 939,000 620 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ถือว่ามียอดผลิตออกมา จะว่าน้อยก็น้อยครับ จะว่าเยอะก็เยอะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนประชากรของคนไทยในปัจจุบันนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำ ให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่ม มองหากันไว้นะครับสำหรับ เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการ เรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 80 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ มาดูกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ 5 บาทครับ ปีพ.ศ. 2544 นะครับ เป็น อีกเหรียญหนึ่งครับที่มียอดผลิตที่เยอะ กว่าปี 35 ครับ เราก็มา ดูกันข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ คิวโปนิกเกิลนะครับ สอดไส้ทองแดงนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะมี พระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ สงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ส่วน ด้านบนของเหรียญนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2544 นั่นเองนะครับ สำหรับด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาท คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2544 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 76 ล้านนะครับ 566,000 เหรียญนะครับ ซึ่งถือว่ามียอดผลิตออกมา ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำข้อมูลนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ ก็ อย่างที่บอกแจ้งไปนะครับ ว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็มี กระแสนะครับต่างๆนานานะครับว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ อาจจะมีราคาที่พุ่งสูงขึ้นอีกเป็นหลายเท่าตัวนะครับ ภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ เราควรจะเริ่มเก็บกันตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ซึ่งการเก็บการออมนี้ ก็เป็นนิสัยของคนไทยในปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเก็บยิ่งออมเท่าไหร่นะครับ เราก็มีเงิน เก็บมากเท่านั้นนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ตอนนี้ครับราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 70 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ครับเป็นเหรียญ5 บาทนะครับ ปีพุทธศักราช 2543 ครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่มียอดผลิตออกมาแต่หลัก ร้อยล้านเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับเราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็น เหรียญกษาปณ์ครับคิวโปนิกเกิลนะครับสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ตรงขอบเหรียญนะครับก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นนะครับ สีขาวๆนะครับ กับสีแดงๆอยู่ตรงขอบเหรียญนี้นะครับ นั่นก็คือ ส่วนผสมนะครับ ระหว่างเนื้อนิกเกิลนะครับ กับเนื้อทองแดงนั่นเองนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ส่วนด้านบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศ 2543 นั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ มี ทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพศ 2543 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 146 ล้านนะครับ 920,000 เหรียญนะครับ ซึ่ง ถือว่ามียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 60 บาทนะครับสำหรับ เหรียญ UNC นะครับ ซึ่งถือว่า เอาเงิน 5 บาทนะครับ มาแลกกับเงิน 60 บาทนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วถือว่าเป็น เหรียญที่มีราคาสูงอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นนะครับ เพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับสำหรับ วันนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ